คนอยู่หออยู่คอนโดต้องมีเพราะเตานี้ประหยัดพื้นที่มาก นี่คือเตาไฟฟ้าอเนกประสงค์ Pensonic 3 in 1 ที่ให้อุปกรณ์เสริมมาเพียบ ไม่ว่าจะเป็นหม้อต้ม ถาดย่าง ตะแกรงนึ่ง ครบจบในตัวเดียวไม่ต้องซื้อเพิ่ม ตัวนี้multifunction มากๆนะคะ ใช้พื้นที่แค่จุดเดียวทำได้หมดไม่ว่าจะเป็น
ต้มนึ่งผัดทอดย่างชาบูตุ๋นสเต็ก
เยอะมาก แล้วก็ล้างง่ายมากๆนะคะ เพราะหม้อต้มและถาดย่างเขาเคลือบ non-stick มาให้ทำอาหารไม่ติดภาชนะแน่นอนจ้า และส่วนตัวที่ชอบเลยนะคะ ก็คือสีตัวนี้คือน่ารักมากๆ สีคือถูกต้องมากเป็นสี blue sky ฟ้าพาสเทลนะคะ คือนานๆเราจะได้เห็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สีน่ารักจริงๆอ่ะนึกออกปะ ซึ่งตัวนี้ทำได้แบบถูกต้องตรงทุกระเบียบนิ้ว ถ้าใครอยากทำอาหารไม่เปลืองพื้นที่ ไม่เปลืองเงินแถมได้เครื่องใช้ไฟฟ้าน่ารักน่ารักแบบนี้ไป ต้องตัวนี้เลยค่ะ จะบอกว่าไม่ได้น่ารักแค่ตัวเครื่องนะคะ ราคาเขาก็น่ารักมากมาในราคาแค่ 2,990 บาท ใครที่อยู่หอคอนโดหรือไม่มีครัวเนี่ยไม่ควรพลาดตัวนี้เลย
Pensonic, your enjoyment.